พิซซ่า วันนี้อยากกินพิซซ่าว่ะ อ้า อะไรวะ เฮ้ยทำพิซซ่าให้กินหน่อยดิอยากกินพิซซ่า โอเคครับเดี๋ยวผมทำให้อย่างแรกก็ต้องปั้นแป้งก่อน ปั้นแป้งเสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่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  มันก็ใส่มะเขือเทศอยากกินมะเขือเทศ เขาว่าอยากกินมะเขือเทศใช่ไหมเออใส่มะเขือเทศ จากนั้นก็ขูดชีส เออขูดชีส ขูด ขูดมันขูด ขูดอ่า จากนั้นก็โรยด้วยผงไม่รู้ชิบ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  เออ แล้วก็ใส่ไส้กรอกนิดหน่อย โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคนำเข้าเตาอบได้เออเออไปเข้าไปเข้า เออเออเอ้ย เข้าเตาอบ ชึบชึบอ่าโอเคจากนั้นก็ เปิดแก๊สเราต้องเปิดดีๆ โอเค เอ้ยเมื่อไหร่พิซซ่าจะเสร็จสักทีวะเนี่ย เออ เมื่อไหร่พิซซ่าจะเสร็จสักทีวะเนี่ยเออ เฮ้ยพิซซ่าไม่เสร็จสักทีอือ เออ เออ อืมน่าจะเสร็จแล้วแหละ ปึ๊บปิดไฟพิซซ่าโอเค อืมน่ากินจริงๆเลยอ่ะ จะกินแล้วนะ อร่อยจริงๆเลย